ถ่ายรูปใช่แล้วเลย เออต้องไปถ่ายตรงนู้นว่ะมันน้ำมันเข้าตรงนี้แล้วถ่ายวิดีโอ
ไปไปกลับรถ ไอ้นกไปไหนอ่ะอ๋อไอ้นกไม่เอารถมา
มาเด้อ มาลงเขตแดนแล้วป่ะ เฮ้ย ดูน้ำไหม
เฮ้ยวิ่งได้
ได้อยู่เนาะทำมาได้เลยเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องกลับมาทางเนี้ย เดี๋ยวว่าจะมาดึงเรือขึ้นว่ะ
เอ๊ะ
มันจมอยู่อ่ะ
ดูตอนนี้เลยปะ
เดี๋ยวค่อยดึง แบตจะหมดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราให้เราให้น้ำมันลดก่อนไหมค่อยดู มันก็ลดอยู่แล้ว
มันจะตกอีกแล้วเนี่ย มึงรอกูอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูมา
ตายเลยตายเลยพี่นั้นเลยเลย
เดี๋ยวไปจอดตรงหัวโค้งอ่ะ
เฮ้ย เลิกกันนั่น
นี่
แกสาม
น้ำมันเข้าสวนปลาต้องเข้าไปออกท้ายที่
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเลย เฮ้ยปลาเฮ้ยปลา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 เยอะ ปลาก็มีว่ะแต่ว่าน้ำมันเลิกอยู่ มองไม่เห็น เฮ้ย เดี๋ยวไงเขาเราเตรียมหมด
โอ้น้ำเยอะจริง
โอ้ฝั่งนู้นมันลดเลยเนาะ
เป็นน้ำตกเลย
โอ้ถ่ายวิดีโอเมื่อเช้ายิ่งกว่านี้เข้ามาถ่ายเมื่อเช้าเช้าเช้าหน่อย หกโมงเช้าเฮ้ย
โอ้โห
ดูปลาหนู
โหดูตรงนี้นี่
เออถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปเชียร์ด้วย ถ่ายตรงหน้าเลย อ๋อดูดูดู ถ่ายรูปเสื้อผ้าไปที่ ถ่ายรูปเสื้อผ้า
โอ้ย
ไหนบอกว่าจะถ่ายรูป เมื่อกี้ไม่บ่อยถ่ายแล้วแค่ดึงเรือหน่อย
ดึง
สามคอแค่สี่คอ
ว่าจะไม่ดึงตอนแรกโอ้ดึงซะหน่อยดีกว่า
โอ้โห
โอ้น้ำไหลแรงมากเลย <laughs> คูนิดเดียวนะ ออกเพียบ
ตอนลงไหนล่ะเจ็ดเดือนมันนะ
ไม่เคยครั้งแรกเลยกำแพงเพชรน้ำท่วมเนี่ยในส่วนที่น้ำท่วมเนี่ย
อ๋อน้ำท่วมเลยเนาะสุดยอดเลยอะได้ไปดูที่อื่นนั่นน่าจะมีข่าวอ่ะฮะ
มีอยู่แล้วล่ะขนาดของเรายังท่วมเลย
ขนาดมันสูที่โดนนะเนี่ยหัวตาสูขนาดนี้
มันจะไม่ท่วมได้ไงกี่เฮ้ยชิดขวาไว้นะ
บ้านบ้านลูกพี่นะบ้านพี่แมวน่าจะทั่วแน่นอน บ้านพี่แมวนะขนาด
ขวาไว้ขวาไว้ ขวาไว้ขวาไว้
โอ้ยทำไมมันเลิกจังวะตอนนี้
โอ้ยโอ้ย โหน้ำมันบ่าไปหมดทุกอย่าง มันก็ออกได้นะเนี่ยมันออกไปแบบ
แล้วก็ฝั่งนู้นปะ
ใครต่ำก็ไปทางนั้นอะ
ก็ฝั่งนู้นปะโอ้ดูดิ
นี่เปิดท่อไว้แล้วเนี่ยใต้ท้องเนี่ยเปิดท่อออกไว้แล้วเนี่ยแต่มันออกมาไม่รู้
โอ้ปลา
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยลงก็ลงก็
ลงก่อน ตรงนี้ต่ำขวาไว้เอา
เฮ้ยถ่ายรูปตัวนี้ป่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายนะวิดีโอ
เดี๋ยวไปให้แม่ดู ระวังเดี๋ยวยางจะแตก
โอ้โห โอ้โหปลาตัวใหญ่ด้วย ที่ปลาเขาเข้ามา
ปลาตัวใหญ่เลยเมื่อวานเจอไอ้เข้อยู่ตัวตัวเบลเลอร์
บ้านเราไอ้แค่
สองเจอสองวันละ มังกรทองไง
ตัวเงินตัวทองเมื่อวานเจออยู่จ้า เมื่อวานยังไม่ทั่วขนาดนี้เนาะ
เมื่อวานท่วมที่ไหนเมื่อวานยัง เมื่อวาน ยังเอาอยู่แต่มันตกซ้ำเมื่อคืน
เมื่อคืนนั้นมันห้าชั่วโมงกว่าหกชั่วโมงกว่ามันก็ทั่วเลย โอ้ตอนนี้ถ่ายรูปกันมา เริ่มที่สุดแล้วตอนนี้ดูดิ เจอท่อแล้วน่ะ
<laughs> อันนี้ไม่รู้น้ำเออน้ำมันก็ไหลออกนี่หว่าเออน้ำมันไหลออกอยู่
ก็ไหนออก ต้นไหน ว่า
<laughs> เกือบ
โอ้ตอนนี้แล้วโอ้โหตัวนี้ดูดิ ต้นดูต้น หัวเชืออยู่ไหนเนี่ย ไอ้หัวเชืออยู่นี่เองว่ะ
ท่วมมันท่วมถึงตรงไหนวะเมื่อกี้ลืมแล้ววะเฮ้ยทำไมมันมันมันเหมือนว่า
ไม่รู้ หัวเชือเปลี่ยนแล้วป่ะ ดูดิหัวเชือตัวนี้
ไม่ใช่มันมีหุ้มของมันอยู่
แล้วมันก็เล่นอ่ะเขาดักตัวนี้ เรียบร้อย
เฮ้ยเมื่อกี้กูว่ามันมาไม่ลึกขนาดนี้ไม่ใช่หรอวะ
เลิกดิไม่ใช่เลิกนี่ มันจะเลิกแล้ว
ไป ฟาร์มต้นเล็กนี่สงสัยลูกเน่าแน่นอน
โอ้โหกินสองคนแล้วโจเลยอ่ะดูดิ เชื่อมันมันมาหายหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหลูก ลูกเชื่อแล้วมันตัวเยอะ
ท่วมอะไรขนาดนี้วะ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ตอนนี้ลดแล้วเว้ย
เดี๋ยวได้เข็นกลับบ้านนะ
โอ้ตรงนี้มันก็เลิกอ่ะ เมื่อกี้น้องมาถึงตรงนี้อ่ะ
ไม่รู้มัน
สงสัยมามาโอ้ยลึกลึกเยอะลึกเยอะ ไม่มาเลย ก็เกียร์ซอยอย่าเดือ
น้ำมันบ่ากันหมด
ลอยลอยโน่นไปฝั่งนู้นวะ เว้ย ก็มันตีแล้วเหรอ อ่าแล้วลูกเชื่อกันหน่อยวะเนี่ย
หาไปให้แม่ดู หมดสวนจมหมดทุกล็อกไม่เหลือ
เอาพี่เมียนั่นน่าจะโตดีนะ เอ้ยไปจับปลากันไหม พ่อเรือคือป่ะ ฮะ
ไปไปหามันก่อนมันรออยู่ไอ้นกอะ
มันโจหาเลยนะเนี่ย ไปชาปลาเต็มที่เลย
ไอ้ชาญไปจับปลาอยู่
ปลาเยอะแยะ
มึงไม่วิ่งบนหญ้าวะ
อันนี้ลอยโลกไข่นะอ๋อ
เมื่อวานกูมา
น้อยน้อยเมื่อกี้ กลับมาฝั่งนี้ไง
อ๋อ
เอ้ย
เฮ้ยมันก็ตามเรามาไม่ใช่นี่ที่เมื่อคืนกูมาครับ
เมื่อกี้น้องไปฝั่งตรงไหนตรงไหนไม่ไม่ไปฝั่งนู้นไม่ไปมันไปฝั่งนี้เมื่อกี้
ท่วมหมดเลย ส้มโอก็ท่วม <laughs> โอ้ยทำอะไรไม่ได้สูบก็ไม่ได้ดันก็ไม่ได้
ส่งข้อตอนไหนดีอะ
จะไปสูบไปไหนท่วมหมด
โอ้โหปลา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 
ปกติสวนกูไม่เคยท่วมเลยนะ ท่วมยังไงก็ดันออก
โอ้ยพอเนี่ยเด้อมีลูกแล้วเหรอ
ใครก็ไม่รู้เอามาปล่อย
มีลูกของตัวแล้ว
สูบน้ำ จัดหนักจัดเต็มกันมาเลย
ปลาเปลือกโกโกหาหม้อ อุ้ย
เฮ้ยขับดีๆ
เขาขึ้นยังไงนะ